ช่างทุกคนนะครับครับก็แนะนำตัวนะครับก็ชื่อมนเทียนนะครับก็ดูในส่วนของ Technical Solution นะครับของ INSEE Aggregate นะครับของบริษัทนครหลวงคอนกรีตนะครับก็ วันนี้นะครับก็ได้รับโอกาสนะครับในความ ในเรื่องของการ ศึกษานะครับเรื่องของตัวที่เป็นวัสดุทางเลือกนะครับที่จะเอามาทดแทนตัวทรายธรรมชาตินะครับโดยทางดร.ปรนิกนะครับที่เป็น สำนักวิเคราะห์และตรวจสอบนะครับของกรมทางนะครับก็ทำงานร่วมกันแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์ให้กับทางนายช่างทุกท่านทราบนะครับแล้วก็ ทิศทางตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนในอนาคตนะครับที่เรา มีวัสดุที่เราต้องมีงานการก่อสร้างที่มัน อย่างเร่งด่วนแล้วก็มีปัจจุบันเนี่ยการก่อสร้างก็มีการใช้วัสดุหินทรายนะครับอย่างมากเลยนะครับในงานก่อสร้างบ้านเรานะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องของ M sand นะครับแล้วก็ หวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับข้อมูลที่ดีนะครับงั้นผมขอเริ่มเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ในส่วนของ การก่อสร้างนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราใช้วัสดุที่เป็นจากธรรมชาตินะครับถ้าเป็น ในงานคอนกรีตเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะต้องใช้มีวัสดุมวลรวมหยาบและมวลรวมละเอียดนะครับถ้ามวลรวมละเอียดเนี่ยก็คือตัวทราย ซึ่งทรายเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้จากธรรมชาติใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย เราใช้ไปแล้วโอกาสที่มันจะ หมดไปนะครับมันก็จะเป็นลักษณะต้องไปขุดนะครับจากพื้นที่ท้องนาท้องไร่นะครับ มันก็จะเกิดเรื่องของเป็น หายไปทรัพยากรธรรมชาติก็จะลดลงไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นบ่อเป็นอะไร ในบางพื้นที่ในบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวทรายแม่น้ำเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบในเรื่องของ ตลิ่งพังนะครับเรื่องของดินสไลด์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดในเรื่องของภาวะเรื่องของทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเสื่อมโทรมนะครับ โอเคครับก็ในทางถัดมานะครับซึ่งในงาน ที่เราใช้ในงานคอนกรีตเนี่ยส่วนใหญ่เนื่องจากอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เนาะทรายคือทรัพยากรธรรมชาติแต่ว่า คุณภาพของทรายความเพียงพอนะครับที่เราจะมาใช้ในงานคอนกรีตเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาว่าโอเคทรายที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็การควบคุมจะยากนะครับเพราะว่ามันมาจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของคุณสมบัติของคอนกรีตที่เราใช้เนี่ยมันมีความเบี่ยงเบนนะครับแล้วก็อาจจะหลุดเกณฑ์มาตรฐานไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับส่วนเหตุผลที่2นะครับก็ ลิงก์มากับตัวของโรงโม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วในงานก่อสร้างเนี่ยหินนะครับที่มาจากอุตสาหกรรมก่อสร้างที่เป็นโรงโม่เพื่อผลิตหินอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่จะต้องผลิตขึ้นมานะครับเพราะว่ามวลรวมหยาบเนี่ยเรายังไม่มีวัสดุอะไรที่มาทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหินเนี่ยจากกระบวนการนะครับที่ เรา เอามาทั่วไปเนี่ยจริงๆก็คือมันเป็นภูเขานะครับก็เจาะระเบิดขุดขนมานะครับลำเลียงมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ จะได้เป็น product ต่างๆนะครับก็เป็นพวกหินคลุกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาหินมาย่อยต่อนะครับให้ได้เป็นหินเบอร์ต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหินหลักๆที่ใช้ในงานก่อสร้างก็คือจะเป็นหิน 3-4 นะครับแล้วก็อาจจะมีหิน 1 นิ้วหินเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ใช้ในงานคอนกรีตนะครับส่วนหินฝุ่นเนี่ย มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไปใช้งานแต่มันยังไม่แพร่หลายนะครับทำให้ หินฝุ่นเนี่ยครับถ้าโรงโม่ทุกโรงนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหลือ เยอะมากๆนะครับเป็นกองใหญ่ๆเลยอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ ที่สุพรรณแล้วก็สระบุรีเนี่ยที่มีโรงโม่เยอะๆเนี่ยจะเห็นว่าหินฝุ่นเนี่ยจะเหลือเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรูปที่กองเป็นล้านๆตันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งถ้ามันเชื่อมโยงกันนะครับสองเรื่องนะครับ ก็เรื่องของคุณภาพทรายที่มัน หายไปนะครับเรื่องของคุณภาพที่มันเบี่ยงเบนแล้วก็ปริมาณที่จะลดลงนะครับ ประกอบกับเรื่องของหินฝุ่นเมื่อกี้ที่ผมเรียนไปก็คือเรื่องของปริมาณที่มันเหลือเรายังไม่สามารถที่จะไปใช้งานอะไรได้มากนะครับ ก็เลยทำให้มีเรื่องของตัว M-Sand เกิดขึ้นนะครับก็คือตัว M-Sand เนี่ยก็คือจะเป็นการเอาหินฝุ่นเนี่ยมาปรับปรุงคุณสมบัติของมันนะครับเพื่อให้เข้ากับตัวมาตรฐานนะครับซึ่งมาตรฐานของทางกรมทางหลวงเนี่ยก็จะมีตัวทรก201นะครับซึ่งจะมีการเปิดไว้ในเรื่องของ จะเป็นมวลรวมละเอียดนะครับที่ได้จากการอนุภาคของหินนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันน่าจะสามารถเอาไปใช้ในงานของทางกรมได้นะครับรวมถึงมก.บ้านเรานะครับก็จะมีตัวข้อกำหนดตัวนี้เหมือนกันนะครับที่เป็น ตัววัสดุที่ได้จากการย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีกระบวนการผ่าน process ขึ้นมาแล้วก็จะทำให้คุณสมบัติดีขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้มีความสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เราจะเอามานำศึกษานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว M-Sand ที่ได้จากการใช้จากหินปูนนะครับแล้วก็ซึ่งไอตัว M-Sand หรือ Manufacturer Sand เนี่ยจริงๆก็คือถ้าเราเรียกง่ายๆคือทรายประดิษฐ์นั่นเองนะครับซึ่งทรายประดิษฐ์ตัวเนี้ย มันก็คือตัวมวลรวมละเอียดที่ได้จากการย่อยหินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอามาปรับปรุงคุณสมบัติให้เข้ากับตัวเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของกรมทางหลวงเองนะครับมอกรวมถึง ASTM Standard เนี่ยก็จะมีพูดถึงข้อกำหนดตัวนี้ไว้ ซึ่งอนุญาตให้ตัวนี้ใช้ในต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ใช้ตัวหินฝุ่นหรือว่า M sand เนี่ยเอามาใช้ในงานคอนกรีตนะครับ เพราะว่าบางประเทศมีข้อจำกัดเรื่องของการใช้ทรายธรรมชาตินะครับ วันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของตัว โดยผลิตภัณฑ์ที่เราได้นะครับ ก็ตัวอย่างที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัว M sand นะครับแต่ว่าเราผลิตภายใต้ ทางอินซีนะครับก็คือเราจะเรียกตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า Sandtex นะครับก็คือเป็นชื่อทางการค้านะครับที่จะให้ทุกท่านเนี่ย ได้ทราบว่าโอเคตัว product เนี้ยมันจะช่วยเรื่องของความยั่งยืนอย่างไร แล้วก็มันจะทำให้การก่อสร้างของเราคุณภาพของคอนกรีตที่เราใช้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมีนำเสนอต่อไปนะครับ ซึ่งกระบวนการทำ Sandtex นะครับก็จะมีประกอบด้วย ประมาณ 4 ขั้นตอนนะครับ ก็ 1 เลยนะครับก็การปรับปรุงเนื่องจากหินฝุ่นนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ หินฝุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่มันแบนๆยาวๆเนาะเราก็ต้องเอาไอ้ตัวความเป็นแบนๆยาวๆของเม็ดของหินฝุ่นเนี่ยมาปรับปรุงก่อนนะครับ ให้รูปร่างมัน เป็น cubic มากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้การยึดเกาะดีขึ้น การรับแรงดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาคัดขนาดนะครับ โดยกระบวนการล้างนะครับ แล้วก็ให้เข้ากับมาตรฐานนะครับ โดยใช้กระบวนการล้างก็คือเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเห็นว่า กระบวนการตัวนี้หรือวัสดุตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เราจะเอานำมาใช้นะครับ ก็ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว สิ่งที่เรา มีความแคร์กับเรื่องของความชื้นเนี่ยก็คือปกติทรายที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่ความชื้นเยอะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขนส่งไปตามทางต่างๆนะครับ ก็ทำให้มีน้ำหยดมีเรื่องของทางหลวงมากรมไอ้ตำรวจทางหลวงก็มาเหมือนมาซีลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้ก็เลยจะมีกระบวนการสกรีนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของตัว Plant Sandtex ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว ที่เราติดตั้งนะครับ แล้วก็พร้อมกับโรงโม่นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ๋อได้แล้วโอเคครับขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบแบบล้างนะครับ ก็จะทุกท่านจะเห็นว่าเราจะติดตั้งพร้อมกับลายโรงโม่เลยนะครับ แล้วก็จะอยู่ในกระบวนการที่ต่อเนื่องนะครับ โดยไอ้ตัวนี้เราจะมีการแต่ง shape โดยใช้ตัว cone vertical sharp impactor นะครับ เป็นตัวย่อย หลังจากนั้น product ที่ได้เนี่ยมันจะถูก feed มาเพื่อคัดแยกไซส์นะครับ เพื่อให้มีไซส์ที่ เข้าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ตะแกรงชุดแรกเนี่ยจะเป็นตะแกรงสั่นโดยการคัดแยกตัวส่วนโตออกนะครับโดยใช้แรง ตะแกรงสั่นแล้วก็น้ำแรงดันสูงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัว Product ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอาไปล้างออกเอาฝุ่นออกนะครับเพื่อให้มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับโดยใช้ระบบ มี 2 ระบบก็คือ Bucket Wheel แล้วก็เป็น Overflow แล้วก็ใช้ตัว Hydrocyclone นะครับเป็นตัวล้างออกนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ มันจะลงไปที่ตะแกรงสั่นนะครับเพื่อที่จะลดความชื้นลงนะครับเพราะว่าความชื้นเนี่ยจะมีผลเรื่องของการขนส่งเนาะอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ตะแกรงตัว dewatering screen นะครับเพื่อลดค่าความชื้นลงนะครับ อันนี้ก็คือจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวM-Sand หรือ Sandtex ภายใต้แบรนด์ INSEE เนี่ยแหละครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัว Product ตัวนี้นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็ เราสร้างไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยเราก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเอาตัว Product เนี้ยเข้ามาให้ทางหน่วยผลิตของอินซีได้ใช้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวกระบวนการผลิตนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ซึ่งในส่วนนี้มันคือ M-Sand เนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเรียนคือจริงๆแล้วเนี่ย ของทางอินซีเนี่ยเราก็จะมีตัว โรงโม่นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีโรงโม่ที่สุพรรณอย่างคือตัวอย่างของแผนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว M-Sand เนี่ยเราจะมีที่ชลบุรีด้วยนะครับก็ ทุกท่านจะเห็นว่า เรื่องของกำลังการผลิต หรือว่าปริมาณสำรองของทางโรงโม่ของอินซีเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะอย่างสุพรรณเนี่ยมีประมาณสัก2 ล้านกว่าตันนะครับส่วนที่ชลบุรีเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักเกือบ60 ล้านตันนะครับโดยที่ตัว ในส่วนของ M-Sand เนี่ยก็จะอยู่ใน2พื้นที่นะครับก็คือที่ สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ที่ ชลบุรีในอนาคตซึ่งชลบุรีเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงปีหน้านะครับ หลังจากนั้นเรามาเข้าในเรื่องของกระบวนการศึกษานะครับที่ว่าเราทำให้การศึกษาตัวนี้เอาไปใช้ในงานของ ทางกรมทางหลวงก็คือเราจะเอาไปเข้าในส่วนของตัวมาตรฐานทรม309นะครับก็คือเป็นมาตรฐานถนนปอร์ตแลนด์ซีเมนต์คอนกรีตนะครับซึ่งตัวเนี้ย ก็มีการเซตเรื่องของ requirement ต่างๆนะครับก็คือให้ follow ตามตัวมาตรฐานตัวนี้นะครับที่เราใช้นะครับโดยก็จะมีส่วนผสมนะครับที่ออกแบบไว้นะครับเพื่อให้เอาไปทดลองนะครับว่า ระหว่างทรายธรรมชาติแล้วเนี่ยเทียบกับตัว M sand นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีกระบวนการทดสอบนะครับ กระบวนการทดสอบก็จะหลักๆ ก็จะเน้นไปที่กำลังอัดกำลังดัดนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของ ทดสอบเรื่องของความทนทานนะครับ ความทนทานก็จะแบ่งออกเป็นในส่วนเรื่องของdrying shrinkage ตัว abrasion resistance ของผิวนะครับ แล้วก็มีตัวการซึมผ่านของคลอไรด์แล้วก็การซึมผ่านของน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยว จะมีผลให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ส่วนวัสดุที่เราใช้ในการศึกษานะครับ ก็เมื่อกี้เห็นแล้วเราจะต้องเปรียบเทียบระหว่างตัว ทรายธรรมชาติกับ M sand เนาะแต่ว่าตัวเรื่องของปูนซีเมนต์เนี่ยเราก็จะใช้ปูนไฮดรอลิกซีเมนต์นะครับ Easy 4O นะครับของทางอินซีเองนะครับแล้วก็มีตัวน้ำยาผสมเพิ่ม แล้วก็ซึ่งตัวนี้เราจะ control เรื่องของค่า slump คอนกรีตเนี่ยไม่เกิน 7 เซนนะครับแล้วก็ใช้ปูนขั้นต่ำอยู่ที่ 350 กิโลกรัมนะครับ ส่วนในส่วนของตัวลักษณะของวัสดุที่เราใช้นะครับในนี้ผมให้เห็นเปรียบเทียบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างตัวทรายธรรมชาติ แล้วก็ตัว M sand นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวทรายธรรมชาติเนี่ยก็สีจะออกเหลืองๆ เทาๆขาวๆอะไรก็ตามแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ตัว Sandtex ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นมาจากหินปูน เพราะฉะนั้นรูปร่างมันก็จะสีออกสีเข้มสีเทานะครับ ถ้าดูจาก วัสดุตอนแห้งเนี่ยจะเห็นว่าอนุภาคของทรายเนี่ยปกติมันเป็นกรวดมันก็จะมีความกลมเนาะส่วนตัว Sandtex เนี่ยเนื่องจากว่าเราไปปรับ ตัว รูปร่างมันแล้วนะครับ จากที่แบนๆยาวๆเนี่ยมันก็จะมีความเป็น cubic มากขึ้นนะครับลดเรื่องของความแบนความยาวลงนะครับ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของคุณสมบัตินะครับของตัวทรายเทียบกับ M sand นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็จะใช้คุณสมบัติตามทรก201นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่ง ตัว สิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยก็ถ้าทุกท่านดูก็จะมีเรื่องของตัว gradation เนาะ gradation เนี่ยถ้าเทียบกับทั้ง 2 ตัวเนี่ย ทั้งทรายธรรมชาติแล้วก็ตัว M sand เนี่ยจะอยู่ใน limit ของตัว gradation ของทรก201นะครับ ส่วน สิ่งที่ เรื่องของค่าความหยาบเนี่ยทรายธรรมชาติที่เอามาใช้ทดลองเนี่ยอยู่ประมาณ 2.6 นะครับ ตัว Sandtex เนี่ยอยู่ประมาณ 2.85 นะครับ FM นะครับ ค่าฝุ่นจะสังเกตว่าตัวตะแกรงเบอร์ 200 เนี่ย ในทรก201 เนี่ยเขาจะ allowable ไว้ที่ 4%นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัววัสดุที่เรามาใช้เนี่ยมันอยู่ประมาณ 3.7 นะครับ ก็จะสูงกว่าทรายธรรมชาตินะครับ ส่วนเรื่องของค่าออร์แกนิกเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหินนะครับเรื่องสารอินทรีย์เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ค่า soundness นะครับก็ทดสอบก็มีความแข็ง ทนทานต่อการ กัดกร่อนด้วยตัว แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับก็น้อยกว่านะครับอยู่ที่ 4% แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างก็คือเรื่องของค่าความถ่วงจำเพาะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทรายส่วนใหญ่เนี่ยความถ่วงจำเพาะจะอยู่ประมาณสัก 2.5 ไปปลายๆจนถึง 2.6 ต้นๆนะครับ ส่วนตัว M sand ที่เราใช้เนี่ยเนื่องจากเป็นหินปูนเนาะ ค่าความถ่วงจำเพาะจะสูงกว่านะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ที่ 2.68 นะครับ absorption ก็ใกล้เคียงกับทรายเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ส่วนค่าเคมีนะครับก็ที่เราโฟกัสก็คือเรื่องของ M sand เนี่ยก็คือจะเรื่องในส่วนของตัวค่าแมกนีเซียมนะครับตัวที่จะมี limit เรื่องของถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับก็ค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณ 2.68%นะครับ ส่วน ลักษณะของคอนกรีตนะครับที่เราทำการ ไปทดลองนะครับ ก็เราเนื่องจากเรามีตัว Product เนี่ยอยู่ที่ M sand อยู่ที่ plant อยู่แล้ว เราก็เลยลองโหลดจาก plant นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็จะเป็นโหลดคอนกรีตที่ส่วนผสมเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามาทดลองทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็จะคุม slump เริ่มต้นที่ประมาณ 7 เซนนะครับ แล้วก็เราจะมี test เรื่องของ slump retention หรือ slump loss นะครับ แล้วก็เก็บลูกปูนนะครับ อันนี้ก็จะให้ทางนายช่างเห็นว่าหน้าตาของ 2 ตัวเป็นยังไงนะครับ ด้านซ้ายเป็นทรายธรรมชาติตัวสีเขียวก็คือตัว M sand นะครับ ครับทั้งสองตัวก็คือ control slump ที่ 7 เซนแล้วก็ ลดไปเช็คเรื่องของ slump loss เนี่ยทุก 30 นาทีจนครบ 90 นาทีนะครับ แล้วก็มี test ไอตัวอันนี้ตอนเก็บ flexural นะครับ ก็ค่อนข้างเรื่องของตัว workability เนี่ยจะไม่มีความแตกต่างจากทรายมากนักนะครับ ถ้าดูจากตัวเนื้อแล้วก็ตัวผิวนะครับ ก็มีการเก็บแล้วก็ ซึ่งลูกปูนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีผลในเรื่องของตัว fresh property แล้วก็ตัวคอนกรีตที่แข็งตัวนะครับ ต่อไปนะครับครับ ถ้ามาเรียนเรื่องของคุณสมบัติของคอนกรีตสดนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือเริ่มต้นที่เรื่องของตัว slump เริ่มต้นเนี่ยจะ 7 เซนนะครับ แล้วก็ ที่เราทดสอบเนี่ยหลักๆ ก็จะมีเรื่องของ air content ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ที่ 1.8%นะครับ ส่วน beading ก็น้อยทั้งคู่นะครับ ก็คือต่ำกว่า 0.5%นะครับ สิ่งที่สังเกตคือเรื่องของตัว หน่วยน้ำหนักนะครับ หรือ unit weight เนี่ยจะสังเกตว่าหน่วยน้ำหนักของตัวที่ใช้ M sand เนี่ยจะมีหน่วยน้ำหนักที่สูงกว่านะครับ ก็ด้วยเหตุผลเรื่องของตัว ค่าความถ่วงจำเพาะนะครับที่มันสูงกว่านะมันเลยส่งผลทำให้ตัวหน่วยน้ำหนักที่สูงขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับ ส่วน setting time หรือว่าการเซตตัวของคอนกรีตเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับที่ final อยู่ประมาณสัก4ชั่วโมง 40 นาที 4ชั่วโมง 50 นาทีนะครับตัว M sand จะมีความเซตตัวเร็วกว่าประมาณ 5-10 นาทีนะครับทั้ง initial set แล้วก็ final set นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ slump retention จะเริ่มที่ 7 แล้วก็ลงมาอยู่ประมาณสัก4เซนครึ่งนะครับที่ประมาณ 90 นาทีนะครับ โอเคต่อมานะครับจะให้ทุกท่านในช่างเห็นว่าเรื่องของกำลังเป็นยังไงบ้างนะครับกำลังเนี่ย ในสไลด์นี้นะครับจะแสดงให้ทุกท่านเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเปรียบเทียบระหว่างทรายธรรมชาติกับ M sand ที่ทั้งในเรื่องของตัวค่ากำลังอัดแล้วก็ค่ารับกำลังดัดนะครับโดยตรงนี้จะใช้ตัวอย่างที่ 28 วันนะครับจำนวน 30 sample นะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกันผมเอาข้อมูลจากการไปทดสอบแล้วก็เอามาเรียงจากน้อยไปมากเพื่อให้เห็นค่าความแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนะครับ โดยถ้าตัวที่ใช้ M sand เนี่ยจะเห็นว่าทั้งเรื่องของการรับกำลังอัดแล้วก็กำลังดัดเนี่ยจะมีความ มีค่าที่มากกว่านะครับของทรายธรรมชาตินะครับทั้ง 30 sample นะครับก็มีเทรนเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ ในส่วนของตัว ค่าเรื่องของตัว กำลังอัดที่เป็นตามอายุนะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ 3 วันจน 3 วัน 7 วัน 14 วัน 28 วันเนี่ยก็จะเห็น gap เรื่องของตัว strength ระหว่างตัวทรายธรรมชาติกับ M sand นะครับก็ตัว M sand เนี่ยก็จะมีตัว grain strength หรือว่าเป็นกำลังอัดที่สูงกว่านะครับเล็กน้อยนะครับรวมถึงกำลังดัดนะครับกำลังดัดก็จะมีค่าสูงกว่าประมาณสัก 2 kSc นะครับถ้าเทียบกันก็ทั้ง 2 ตัวก็ยังอยู่ในมาตรฐานก็คือไม่เกินต้องมากกว่า 42 kSc นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับเรื่องของกำลังอัดแล้วก็กำลังดัดนะครับ ก็จะ เรื่องของ คอนกรีตที่แข็งตัวเนี่ยเราก็ทดสอบเรื่องของความทนทานนะครับความทนทานของคอนกรีตเนี่ยเรา test อยู่ 4 ตัวนะครับก็จะมีเรื่องของการหดตัวแบบแห้งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการต้านทานการขัดสีของคอนกรีตนะครับแล้วก็เรื่องของการซึมผ่านคลอไรด์นะครับความต้านทานการซึมผ่านคลอไรด์แล้วก็การซึมผ่านน้ำนะครับทุกตัวก็จะเห็นในมิติก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการหดตัวแบบแห้งเนี่ยตัวที่เป็นใช้ M sand เนี่ยตัวสีเขียวเนี่ยนะครับจะมีการหดตัวที่น้อยกว่านะครับที่ทั้งที่ 28 วันแล้วก็ที่ 56 วันนะครับ ส่วนเรื่องของการต้านทานการขัดสีเนี่ยถ้าดูกราฟแท่งระหว่างสีแดงกับสีเขียวเนี่ยจะเห็นว่าการขัดสีของผิวเนี่ยก็จะมี weight loss ที่น้อยกว่านะครับก็คือทั้งที่ 28 วันแล้วก็ 56 วันถ้าเทียบกันนะครับ2ตัวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการความต้านทานการซึมผ่านของคลอไรด์เนี่ย ตัว M sand เนี่ยก็จะมีความต้านทานการซึมผ่านของคลอไรด์ที่น้อยกว่านะครับถ้าดูจากคูลอมนะครับก็ถ้า28 56 วันเนี่ยก็จาก 3,800 เทียบกันกับ 3,200 นะครับก็จะเห็นว่ามันต้านทานได้ดีกว่ารวมถึงในเรื่องของการซึมผ่านน้ำด้วยนะครับ ที่ 28 วันเนี่ยจะเห็นว่าการซึมผ่านเนี่ยถ้าเป็นของทรายล้วนเนี่ยจะซึมผ่านไป6เซนครึ่งนะครับส่วนตัว M sand เนี่ยจะซึมผ่านไปแค่3เซนครึ่งนะครับแต่พอ 56 วันเนี่ยมีการซึมผ่านที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของน้ำนะครับ เรามาดูเรื่องของสีบ้างนะครับสีของคอนกรีตเนี่ยจะเห็นว่า ตัวด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเรื่องของทรายธรรมชาติแล้วเรื่องขวามือเนี่ยเป็นเรื่องของ M sand เนาะเนื่องจากว่าตัว วัสดุที่เรามาใช้เนี่ยตั้งแต่แรกเนาะ M sand มันจะเป็นหินปูนซึ่งมีความเทานะครับเพราะฉะนั้นสีของคอนกรีตเนี่ยจะออกสีเข้มนะครับแล้วก็แต่ของถ้าเป็นสีคอนกรีตที่ใช้ตัวทรายธรรมชาติเนี่ยจะมี fade เหลืองๆนิดนึงพอเราตัด section มาจะเห็นว่าที่เหลืองๆเนี่ยก็คือจะเป็นทรายธรรมชาติตัวสีเทาๆที่เป็นรอบหินเนี่ยก็คือตัว M sand นะครับก็จะมีเรื่องของสีที่มันมีความเข้มขึ้นนะครับ ครับ สำหรับอ้างอิงนะครับก็อันนี้ก็จะมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับซึ่งตอนนี้ เราเริ่ม นำเสนอนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี 68 นี้นะครับแล้วก็มีการทดสอบทำ trial mix ช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้เริ่มใช้อันนี้ก็จะเป็นสัญญา 5 ก็คือเส้น ดาวคะนองทุ่งครุนะครับดาวคะนองทุ่งครุซึ่งตัวนี้จะที่ผมเมื่อกี้มีคลิปให้ดูเนี่ยก็จะเป็นงานเทเข็มขนาดเล็กนะครับโดยใช้ตัว M sand 100% นะครับอันนี้ก็เริ่มเทไปแล้วนะครับตั้งแต่เดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัว ผลทดสอบแล้วก็มีเอกสารอ้างอิงนะครับแล้วก็ ในส่วน โอเคก็คือถ้าสรุปผลการศึกษานะครับที่ทำร่วมกับทางกรมนะครับก็จะสังเกตว่าเรื่องเมื่อกี้ถ้าดูเรื่องของคุณสมบัติเนี่ย M sand คอนกรีตสดเนี่ยมีความใกล้เคียงกับทรายธรรมชาติเนาะส่วนเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของการรับกำลังอัดกำลังดัดรวมถึงความทนทานเนี่ยก็ดูมีความที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าทรายธรรมชาตินะครับรวมถึงไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นการตอบสนองเรื่องของความยั่งยืนที่เราเอาวัสดุธรรมชาติลดการใช้ลงแล้วก็เอาวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การสรุปในเรื่องของผลการศึกษานะครับ ส่วนในเรื่องของเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการเอาไปใช้ในงาน คอนกรีตอื่นๆนะครับที่ แล้วก็ ศึกษาเรื่องคุณสมบัติเชิงกล แล้วก็เรื่องของความทนทานเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดจะต้องเอานำไปใช้รวมถึงอาจจะศึกษาความเป็นไปได้นะครับที่จะนำไปใช้จริงในงานของกรมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ตัวนี้ M sand ก็ ขอยืนยันว่ามันจะเป็นวัสดุตัวหนึ่งนะครับที่มันจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของการเอาธรรมชาติมาใช้แล้วก็ใช้วัสดุนี้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะมีคุณสมบัติที่ แข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานถ้าเราจะนำไปใช้ในคอนกรีตนะครับซึ่งเป็นอนาคตที่เราจะมีความยั่งยืนไปด้วยกันนะครับด้วยของ Product ของ EC ในสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทางดร.ปรณิกนะครับที่เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็แนะนำในเรื่องของกระบวนการทดสอบนะครับแล้วก็ขอบคุณทางทีม Product Development ของปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับที่ช่วยในเรื่องของการทดสอบในครั้งนี้นะครับโอเคขอจบการบรรยายเท่านี้ครับขอบคุณครับ